ไอ้ที่มันไม่มีอ่ะ เพี้ยน่ะ เพราะว่า เราคอย ดูแลเขาอยู่ตลอดแต่ถ้าเกิดว่าไอ้พวกเพี้ยพวกอะไรพวกแมลงเนี่ยนะถ้าใบเขาแข็งแรงน่ะคุณให้ปุ๋ยให้ ยาเสริมมันใบหนาที่ผมจับให้ดังกรอบเนี่ยเขาก็ไม่มากินกินไม่ได้
ค่ะ
ประมาณสิบสิบวันไป
ไปทำธุระ
ไปทำธุระอยู่ข้างล่าง ปรากฏว่าน้องโทรมาเลยไอ้เด็ก ลูกศิษย์ ครู ลายแดงลงทำไงก็ไม่เทศกับ ลายบายที่หนูฉีดไป แล้วของครูเป็นไหม บอกครูไม่รู้เป็นหรือเปล่าเอาครูอยู่ไหนบอกอยู่ในอยู่ในบ้านอยู่ในเมือง เอาครูลายแดงลงทั้งสวนน้ำกันนะบอกเออปล่อยมัน เราก็บอกปล่อยมัน เราก็กลับมาสิบวันแล้วเราก็กลับมากลับมาอ่าลงจริงเหลือง เราก็พ่นยาใหม่เด็กลายบาย จบแล้วพ่นสองครั้งแล้วก็ปล่อยมันใบมันก็ออกเหลืองๆนิดๆแต่ไม่ร่วง ใบก็สามารถทำงานได้ลูกก็ออก ใบแดงก็กินนี่เราก็ฉีดพ่น แต่ของเขาร่วงหมดแล้วก็ดอกก็ร่วงใบไม่มีดอกร่วง อันนี้ เราจะบอกว่าสื่อความหมายถึงความแข็งแรงของใบ เราสะสมอาหารมาดี ใช่ไหม ใบก็เลยแข็งแรงมันก็กินได้ไม่มาก อันนี้
เรียกว่าทน
ทน
ทน ทนต่อการทำลายล้างของไรแดง
ใช่ ใช่ใช่ทน ถ้าสนใจ หรือว่าอยากปรึกษาหาความรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันซึ่งกันและกันเชิญที่ไร่ได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์หรือว่าโทรคุยกันก็ได้ นะครับยินดีให้คำปรึกษาหรือยินดีแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันตลอดเวลาครับขอบคุณนะครับ